พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
คนไทยชอบทานของทอดนะครับพลก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทานเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราจะมาทำหัวหอมทอดกันครับเวลาที่เรามีเครื่องสไลด์ผักดีๆนะครับทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยเดี๋ยววันนี้พลจะซอยหัวหอมนะครับให้มีลักษณะเป็นเส้นๆนะครับจะใช้เครื่องสไลด์ผักเครื่องนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะสไลด์ให้เป็นเส้นนะครับผม พอสไลด์เสร็จนะครับน้ำตาก็ไหลออกมานะครับเพราะว่าหอมใหญ่เนี่ยเขาจะมีความเผ็ดฉุนพลแนะนำนะครับสไลด์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปล้างผ่านน้ำเพื่อลดความเผ็ดฉุนครั้งหนึ่งครับ หลังจากนี้นะครับเราจะนำหัวหอมหมาดๆเนี่ยไปเคล้ากับแป้งทอดกรอบแล้วก็นำไปทอดนะครับแต่มีช้อยนะครับถ้าเราอยากให้หัวหอมของเราเนี่ยครับเมื่อทอดเสร็จมีรสเปรี้ยวอ่อนๆนะครับตัดเลี่ยนกับน้ำมันแล้วก็มีเนื้อที่นุ่มนะครับน้ำส้มสายชูนะครับใส่ลงไปในนมสดเพื่อทำให้นมสดเนี่ยครับมีลักษณะเป็นเหมือน buttermilk นะครับเขาจะมีความข้นขึ้นเล็กน้อยแล้วก็มีลักษณะที่แตกตัวเป็นลิ่มๆหน่อยนะครับเราผสมให้เข้ากันแล้วก็ใส่ลงไปในตัวหอมใหญ่เนี่ยนะครับใส่ลงไปเพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าเวลาที่เรานำไปคลุกกับแป้งแป้งจะติดเยอะมากขึ้นนะครับเราก็คลุกเคล้าไว้ในนมเนี่ยครับเป็นระยะนะครับในอีกภาชนะหนึ่งคนใช้แป้งทอดกรอบสำเร็จรูปเลยแล้วเราก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับผสมให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็พักไว้ครับเดี๋ยวเราจะนำหัวหอมที่แช่ไว้กับตัวนมสดเนี่ยนะครับออกมาทีละน้อยนะครับคลุกกับแป้งสะบัดแป้งส่วนเกินออกแล้วก็ไปทอดให้กรอบดีครับ ลองดูเสียงความกรอบนะครับว่ากรอบแค่ไหนสุดท้ายนะครับเราจะเพิ่มกลิ่นอายเอาใจคนที่ชอบเห็ดทรัฟเฟิลนะครับอันนี้จะเป็นผงปรุงรสที่เป็นรส black pepper กับทรัฟเฟิลนะครับเราก็จะใส่ลงไปเยอะๆเลยนะครับตัวนี้รสไม่เค็มนะครับจะหอมกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็จะเป็นรสชาติของพริกไทยดำนะครับอันเนี้ยง่ายมากเลยเวลาที่เราเอาไปคลุกเสิร์ฟนะครับเฟรนช์ฟรายก็ได้ป๊อปคอร์นก็ได้หรือพลเคยเอามาประยุกต์ทำเป็นไก่ย่างเอามาปรุงรสชาติมันบดนะครับแค่โรยๆเขย่าเขย่านะครับก็อร่อยแล้วครับเนี่ยฮะ เสียงแห่งความกรอบนะครับโรยให้เคลือบทั่วๆนะครับ หอมกลิ่นเห็ดทัฟเฟิลมากทีเดียวครับ เท่านี้ก็อร่อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบทานซอสนะครับ คนแนะนำเสิร์ฟกับ fry sauce fry sauce ก็คือซอสที่นิยมทานคู่กับเฟรนช์ฟรายนะครับ ประกอบไปด้วยมายองเนสหนึ่งส่วน ซอสมะเขือเทศหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็สามารถปรุงรสเพิ่ม จะปรุงด้วยปาปริก้า จะปรุงด้วยน้ำมะนาว จะปรุงด้วย garlic salt ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลักๆก็จะมีเท่านี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการกลิ่นอายที่เพิ่มเติมสำหรับคนในวันนี้เพิ่มความเค็มกับรสชาตินัวๆของกระเทียมนะครับ คนใช้ garlic salt ครับ ใส่ลงไปเล็กน้อยครับผม คนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเมนูของทอดง่ายๆที่ส่วนประกอบไม่เยอะ และเชื่อเลยครับว่าถูกใจทุกคนอย่างแน่นอน หัวหอมทอดครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ